ผมไม่ได้เป็นบอสนะครับทุกคนอย่าเข้าใจผิดครับผมแค่เป็นศิลปินคนแรกครับผมแล้วก็ผมแค่แบบว่าเข้ามาเขาก็ให้ความอิสระผมด้วยการแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบช่วยดีไซน์ตึกจริงๆตอนแรกผมอยากจะตั้งศาลพระภูมิด้วยนะ ที่เกาหลีมันไม่รู้ต้องไปขอใครอะครับ
เป็นอะไร
อันนี้เป็น diamond ครับผม
Diamond
ครับผม
แบมรู้ไหมว่ากี่กะรัต
รู้ครับ
กี่กะรัต
ผมไม่อยากบอกอ่ะ
กระซิบกระซิบ
บอกใช่ไหม
นิดนึงนิดนึง
45 กะรัตครับ
โอ้
ไอพี่
เอา
มันแค่วันเดียวเองแต่ว่าผมก็แบบวันนั้นผมก็แบบเล่นเอาตลกเอาสนุกไปเฉย อันนี้ต้องไปถามพี่ใบแล้วกันว่าเขาอนุญาตให้พายหรือเปล่า
เลขไหมคะงวดนี้เลยไหม
14
<laughs>
ถ้าได้จริงนี่คือมันจะเป็นของขลังจริงๆเลย
ให้เลขแล้วเนาะ
ลองดู
อ่ะถามถึงเรื่องบริษัทหน่อย
บริษัทเปิดใหม่
เออตึกแบบ
ไม่คือ
อลังการมากอ่ะ
ผมไม่ได้เป็นบอสนะครับทุกคนอย่าเข้าใจผิดครับผมแค่เป็นศิลปินคนแรกครับผมแล้วก็ผมแค่แบบว่าเข้ามาเขาก็ให้ความอิสระผมด้วยการแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบช่วยดีไซน์ตึกช่วยแบบว่า แบบเขาเรียกว่าอะไร interior อะไรอย่างเงี้ยแหละครับผมเพราะว่าเขารู้ว่าผมชอบอยู่แล้ว
แต่ว่าลุคเราทุกคนเข้าใจว่าเป็นบอสหมดเลยนะ เพราะว่าอาจจะดูร่ำรวยความร่ำรวยของเรา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวจริงๆถ้าเกิด search เข้าไปดูในเว็บเนี่ยมันจะขึ้นชื่อบอสอยู่นะครับผมซึ่งไม่ได้มีชื่อผม
แต่ทุกคนคิดว่าแบมเป็นเจ้าของตึกแล้วนะ
ก็อาจจะมีอำนาจในส่วนนึงแต่ว่า ไม่
แต่ว่ามีส่วนไหม
มีส่วน
อะไรนะผม
มีส่วนมากน้อยขนาด
ก็เป็นศิลปินคนแรกครับผม
รวมทั้งเป็นผู้บริหารด้วยไหม
ถือหุ้นไหมถือหุ้นไหม
ไม่ถือไม่ถือ คือผมเป็นแค่เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นแบบเป็นศิลปินคนแรก ซึ่งเขาก็ให้อิสระผมในการแบบว่า ช่วยแบบที่แบบว่าตั้งฐานของค่ายประมาณนี้ผมด้วยแบบว่าไม่ว่าจะเป็นการตั้ง system หรือว่าแบบแบบอย่างเรื่องออกแบบตึกดีไซน์ตึกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าแบบสมมติถ้าเกิดมีพนักงานคนใหม่เข้ามาในทีมไหนอะไรเงี้ยเขาแบบว่าแบบให้ผมสามารถเลือกได้ว่าแบบว่าคนไหนที่แบบควรที่จะเข้ากับค่ายเราอะไรประมาณนี้
อย่างเราดีไซน์เราต้องมีสีมงคลไหม
ในนั้นเหรอครับผม
อันไหนแล้วทำให้แบบว่า
ผม จริงๆตอนแรกผมอยากจะตั้งศาลพระภูมิด้วยนะ ที่เกาหลีมันไม่รู้ต้องไปขอใครอะครับ ตอนแรกอยากตั้งพระพิฆเนศที่นะครับผมที่ ตรงนั้นแต่ว่าแบบจริงๆ สมมติถ้าเกิดในอนาคตเราแบบว่ามีศิลปินคนอื่นเข้ามาแล้วเขาไม่ได้เป็นพุทธเนี่ยเดี๋ยวมันแบบว่ากลัวแบบมันจะรบกวนเขานิดนึงผมก็เลยแบบว่าก็เลยไม่ตั้งไปครับ
ส่วนใหญ่ที่แบมดีไซน์เป็นสไตล์ไหนอ่ะ
ผม modern ครับผมก็ข้างในเนี่ยมันจะมี สามสีเป็นหลักก็คือเป็นสีดำนะครับสีขาวแล้วก็เป็นสีไม้ครับผมประมาณนี้ครับ
มันมีความหมายยังไงบ้างครับผม
ไม่มีความหมายเลยครับมันดูมันก็เขาเรียกว่าอะไรคือ มันดูเรียบง่ายผมอยากให้มัน simple ครับผมเรียบง่ายแต่ว่าง่ายแบบที่ ดูมีอะไร <laughs> ง่ายแบบดูมี detail อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งว่ามันก็คล้ายๆกับการแต่งตัวผมแล้วคือแบบผมก็จะแบบถ้าบนเวทีผมอาจจะแบบแต่งเวอร์หน่อยนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นชีวิตประจำวันเนี่ยผมก็จะแบบว่า แต่งแบบเป็นอาเซียปกติแล้วอาจจะแบบแค่แบบมีสร้อยเข้ามาอะไรประมาณนั้นครับผม
แต่อ c เซสซอรี่ที่ใส่อยู่นี่ก็
เออมัน
<laughs> อันนี้ก็สีมงคล
มันกระแทกตาอยู่นะ
ไม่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 ผมพูดมือเดียวนะ
ใหญ่กว่านิ้วโป้งอ่ะลูก
ไม่ อันนี้ก็ทรัพย์สินเฉยๆครับผม วันไหนผมล้มละลายผมก็เอาถอดมาขายได้
มันปวดนิ้วไหมครับมันปวดนิ้วไหม
ไม่น่าไม่น่า
ไม่มันปวดนิ้วไหม
ไม่ปวดครับผม
ไหน
ยกนิ้วขึ้นไปลูก
เออ
แล้วอันนี้ตอนดีไซน์มาคือเขาดีไซน์เขาก็ดูจากส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักของผมด้วยครับผมเวลาผมใส่แบบว่ามันจะได้แบบไม่รู้สึกแบบว่าไม่สบายตัวหรืออะไร
อัญมณีข้างหน้าเป็นอะไรอะคะ
อันนี้ครับผม
มันเป็นอัญมณีอะไร
เป็นเพชรหรือเป็นอะไร
อันนี้เป็น diamond ครับผม
diamond แบมรู้ไหมว่ากี่กะรัต
รู้ครับ
กี่กะรัต
ผมไม่อยากบอกอ่ะ
กระซิบกระซิบกระซิบมาได้บอกใคร
รู้ไหมว่า
เลขอะไรแบบเลขอะไร
ต้องบอกใช่ไหม
นิดนึงนิดนึง
45 กะรัตครับ
ทำไมเราถึงตัดสินใจเป็น
เลขมงคลไหมคะเนี่ย
ไม่ครับผมไม่คือ ผมจะมีที่ที่แบบว่าผมแบบว่าไปเขาเรียกว่าอะไร costume jewelry ของผมอยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่ง เขาก็จะขายเพชรเป็นแบบว่าเป็น diamond เป็น diamond มี sapphire มีหลาย ๆ อย่างเป็นเขาเรียก stone นะครับผม แล้วผมก็ซื้อเพชรอันเนี้ยมาได้สักคู่แล้ว แต่ผมก็เก็บไว้เฉยๆครับผมแบบเอ๊ะทำไมไม่เอามาทำบ้างนะผมก็เลยเอามาทำดูครับผม
แสดงแบมซื้อเก็บไว้นานแล้ว
ก็ประมาณปีกว่าๆใช่ครับผม
จริงๆใส่แล้วมันเพื่ออะไรหมายถึงว่าใส่ไปตลอดไหมหรือว่า
อ๋อ อันนี้คือความหมายของวงนี้คือ Champion Ring ครับผมครับผม คือแบบสมมติถ้าเกิดคนได้ดู NBA อย่างเงี้ยเขาจะมี Champion Ring ตอนเขาชนะใช่ไหมครับผม ซึ่งก็ใส่แบบว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
ยึดเหนี่ยวไม่ใช่
ไม่ขนาดนั้นคือโชว์ถึงศักดิ์ศรีผมอะแค่นั้นแหละครับผมประมาณนั้น
แบมรู้ไหมว่ามันตอนนี้มันชนะเลิศทั้งประเทศ
ทั้งประเทศละ
ทั้งประเทศแล้วล่ะ
ไม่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 ครับผม
โคที่45ของเราเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็แบบว่าถือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรก็แบบ <coughs> แบบว่าให้ความสำคัญตัวเองแล้วก็เหมือนแต่งงานกับตัวเองผมเลยใส่นิ้วนาง
ก็คือมั่นตัวเอง
ใช่ครับ โสดตลอดไป
แต่ว่าอันที่เป็นสร้อยล่ะคะ
ครับผมอันนั้นก็เหมือนกันครับเป็น diamond เหมือนกันครับใช่ครับอันนั้นก็ซื้อมาพร้อมกันเป็นเพชร ธรรมชาติอันเดียวกันครับผมซึ่งอันนั้นก็จะอีกกะรัตหนึ่งแต่ผมขอไม่บอกอันนั้นครับผมอันนั้นก็เอามาทำ
ก็คือทำให้มันเป็นเซตเดียวกัน
ใช่ครับผมใช่ครับ
จริงๆเวลาเลือกเอาใส่ออกงานไหนหรือว่าต้องใส่งานไหนเพื่อความมั่นใจหรือว่าเสริมยังไง
ผมว่ามันแล้วแต่ชุดมากกว่าครับผมส่วนใหญ่ผมจะใส่งานที่แบบว่า ผมคิดว่าต้อง เขาเรียกว่าอะไรครับผม ที่มันจะเป็นทางการหน่อยละกันประมาณนั้นครับผม
แต่ถ้าชุดมัน match ก็ใส่
ก็ใส่บ้าง
ไม่ match ก็
ใช่ครับผมใช่ครับผมครับอายมากเลยเหมือนออกมาอวดเลยพี่
ชื่นชมชื่นชม
ไม่ออก
กลับเกาหลีครั้งนี้ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่มหาลัยที่เกาหลีมาด้วย
ใช่ยอนเซเดย์ครับผม
เป็นไงบ้าง
สนุกครับจริงๆก็ตื่นเต้นแหละครับผมพอดี แบบช่วงนี้ผมจะคือ2 ปีที่ผ่านมาผมแบบว่าออกรายการเกาหลีเยอะใช่ป่ะซึ่ง แบบแล้ว1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็คือเริ่มแบบว่า ออกจากเกาหลีมาเจอกับแฟนคลับทั่วโลกเหมือนเดิมอะครับผมซึ่ง นานๆที่จะได้กลับไปที่เกาหลีแล้วมันเป็น แบบว่างานใหญ่ด้วยอะ ผมก็ตื่นเต้นนิดนึงครับแบบไม่รู้ว่าแต่ว่าเขาจะ enjoy กับสองสามเพลงที่ผมเพิ่งเคยโชว์ที่เกาหลีครั้งแรกเลยด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็โชคดีครับที่ดูแล้วทุกคนเขาก็ enjoy ดีนะครับผมนะ
แต่มันไปทัวร์รอบโลกมาแล้วเนาะน่าจะคุ้นเคยกับบรรยากาศการโชว์บนเวทีคอนเสิร์ต
เออใช่ใช่ เออแต่มันก็คนละแบบครับผมถ้าเกิดผมโชว์ให้กับแฟนคลับที่เกาหลีเนี่ย เขาก็จะแบบว่าเป็นสไตล์การดูของแฟนคลับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดไปของมหาลัยเนี่ยเขาจะมีความ เขาจะมีความยังมีความแบบว่า สนุกมีความมันนะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยผมเหมือนโชว์ Water Bomb มากกว่าเหมือนโชว์สงกรานต์นะครับผมประมาณนั้น
แบบก็ต้องเต็ม steam อย่างนั้นอ่ะ
ครับผม ใช่ครับผมก็พอไปถึงแล้วผมเห็นเขามี water cannon ใช่ไหมผมก็เลยแบบเออเดี๋ยวเปลี่ยนให้มันเป็นบรรยากาศ water bomb ไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับผมครับ
ก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากเหมือนกันนะแบมหลังโชว์
เอาก็ขอบคุณทุกคนครับผมที่แบบว่าคอยสนับสนุนต้องขอบคุณฝั่งเกาหลีด้วยครับที่แบบว่าเขาก็แบบว่าให้ความร่วมมือแบบว่าแบบเป็นกำลังใจเชียร์ผมแบบบางคนที่ไม่รู้จักผมที่งานนั้นเนี่ยเขาก็แบบว่าเหมือนเอ็นดูแล้วก็แบบสนุกตามไปด้วยครับ
แต่ที่แฟนๆคนไทยรออยู่นี่คืออัลบั้มเพลงไทยค่ะ
เออ
<laughs> นี่เรา
โพสต์โพสต์ออกมาขนาดนี้
<laughs> นี่ผมไม่โพสต์อะไรผมยังไม่ได้โพสต์อะไรเลยหลังจากนั้น
ทุกคนรอแล้ว
ทวิ
ผมอยู่ไปเงียบมากเลยนะเนี่ย
ทวิตถาม
ถาม
หืม
ทวิตถามว่าถ้ามีเพลงไทยทุกคนจะยังไง
เออจะร้องตามไหม
ก็ถามเฉยๆไงดูก่อนว่าแบบว่าเขาแบบว่าจะร้องกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่ใช่แอบทำแล้วเหรอ
ผมก็แบบทำไปเรื่อยๆเพลงผมทำเรื่อยๆอยู่แล้วครับผม
อ๋อ
ใช่จะ
เร็วๆนี้แหละใช่ไหม
ก็มีโอกาส
จริงๆตอนทำมันยากไหมครับตอนมันร้องอะครับ
เดี๋ยวหลุด นั่นน่ะสิ
ใช่เพราะร้องภาษาไทยไงมันจะยากอ้าว
อ้าวเล่นไปแล้ว
เออ
อืม
<coughs> อ่ะถามว่า โห พี่ อ่ะมีหวังไหมก็มีหวังครับผมมีหวังมีหวังมีหวังก็อย่างที่บอกไปครับถ้าเกิดผมทำมาจริงๆผมจะไม่ทำแค่ปล่อยเพลงผมจะเอาให้มันเต็มที่ครับผมแล้วเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ
นี่ว่ะ อัลบั้มมาแน่นอนถ้าอย่างนั้น
อ่ะไอ้ว่ามันก็ต้องมีสิครับผมแต่ว่าอาจจะเป็นของไทยของ
อ่า
K-pop T-pop อะไรแบบนี้เนาะ
ไม่อัลบั้มไทยอัลบั้มไทยล้วนไงไทยล้วนนะ
เดี๋ยวก่อน เรานี่ผมใส่อยู่เงียบๆอย่าง
จริงๆพอทำอัลบั้มไทยมันความท้าทายมันอยู่ตรงไหนสำหรับแบม
สมมติถ้าเกิดจะทำใช่ไหมครับ
เออถ้า
ถ้าเกิดจะทำ
จะทำอ่ะ
หรือว่าแบมจะตอบว่าทำไปแล้วมันยากตรงไหน พี่ได้หมด
อ่ะสมมติถ้าเกิดจะทำจริงๆเนี่ยก็คือ มันก็จะมีสไตล์เพลงของผมที่ผมทำไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่ง ผมว่าความยากก็คือไม่ใช่ยากผมว่าพูดเป็นความกังวลดีกว่าครับก็คือไม่รู้ว่าคนไทยแบบนอกจากแฟนคลับผมนะเขาจะ get สไตล์เพลงที่ผมทำมาหรือเปล่าประมาณนั้นละกันครับผม
แต่เขาคง get แหละเป็น เพราะว่า
ขอให้เขา get
เขาก็ติดตามผลงานเบมกันทั้งประเทศแล้วไง
ขอให้เขา get ละกัน ขอให้เขา get ละกัน
อ่ะใบเฟิร์น
ไอ้พี่
เอา
มันแค่วันเดียวเอง
มันเขินอะไรขนาด
หยวนๆนะ
ผมว่าเขินเนี่ยประมาณนั้นผมก็
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
อันนี้คือเขินตัวบิดเลยอ่ะ
ก็ผมนึกไม่ถึงว่าเขาจะมาวันนั้นนะ
เขามาเซอร์ไพรส์แบมเหรอ
ก็ผมไม่รู้จริงๆครับผมใช่ครับ ทางแบรนด์เขาก็เงียบไม่บอกอะไรผมเลยครับผมก่อนขึ้นเวทีเขาก็ไม่บีบผมด้วยครับผม
เขาแฟนๆหลายคนแซวว่าแบมโตแล้ว
แต่ผมก็แอบตกใจนะแบบทำไมเชียร์กันเยอะขนาดนี้ แต่ว่าจริงๆก็นั่นครับหลังจากวันนั้นผมก็
เสียอาการ
คือ โดนแซวเยอะจริงๆครับแบบเพื่อนเพื่อนที่ไทยที่รู้จักอย่างเงี้ยแบบพี่ๆดาราคนอื่นเงี้ยเขาก็แซว แบบนี้อยู่จริงจังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ผมก็แบบผมอายครับ แต่ว่าผมก็แบบวันนั้นผมก็แบบเล่นเอาตลกเอาสนุกไปเฉย
อาการก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เลย
ประมาณตรงเนี้ยแหละครับ อายเออผมเป็นแฟนคลับแบบเหมือนพี่ไทยอนที่ผมชอบครับผมคือแบบว่าก็ชอบแนวเดียวกันครับผมคือก็ขออยู่แค่ในโซนแฟนคลับก็พอ ได้ครับผมใช่ครับ
เรือพายได้ไหมครับ
ไอ้นะผม
เรือพาย
พายเรือได้ไหม
เรื่องอะไรมันอยู่ที่ทุกคนแล้วแต่
เขาไม่ติดที่ทุกคนจะไปกับล่องเรือไปกับเรา
ผมโอเคว่าผมก็โดนพายหลายรอบแล้ว อันนี้ไม่ถามพี่ใบแล้วกันว่าเขาอนุญาตให้พายหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่ไปถามให้
ไม่ถามไม่ต้องถาม แต่ว่าผมว่าเอาแค่พอสนุกเอาแค่บันเทิงดีกว่าอย่าแบบไปลง detail จริงจังเยอะเลยครับผม
แต่ถ้ามีโอกาส
โอเคขอบคุณ
นะคะ
ไอ้นะผม
ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันอีก
ผมว่าก็ ยังไงก็อยู่แบรนด์เดียวกันอยู่แล้วนะผมว่าก็อาจจะแบบได้ถ่ายสักตัวคู่กันอะไรอย่างงี้ไหมผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับผมแล้วตอนถ่ายเดี๋ยวผมคงหายเขินนะ
แต่ตอนนี้ยังเขินอยู่
ตอนนี้ก็ผมคุยวันนั้นเสร็จผมก็ คือไม่ได้คุยกับเขาอีกเลย